วันนี้ขอพูดเรื่องรัฐธรรมนูญนิดหน่อย ผมโชคดีฮะ ได้มาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีตอนมีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ซึ่งผมถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีมาก รัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้คำนึงถึง ภาวะ ผู้นำของนายกรัฐมนตรี ถ้านายกรัฐมนตรี ไม่มีภาวะผู้นำ ถูกต่อรองทางการเมืองตลอด ก็ทำงานยาก เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญเนี่ย บางคนคิดว่ามันเป็นแค่กฎหมาย แค่เป็นโครงสร้างบ้างของไอ้กฎ ของการบริหารประเทศบ้าง มันมากกว่านั้นครับ รัฐธรรมนูญเนี่ย มันหมายถึงเศรษฐกิจครับ อยากจะให้เข้าใจว่ารัฐธรรมนูญหมายถึงเศรษฐกิจ รัฐธรรมนูญที่ มีกระบวนการที่ทำให้ หลักนิติธรรม ถูกบังคับใช้อย่างเสมอภาค และเป็นธรรมนั้น จะทำให้ ทุกประเทศมีความเชื่อถือและเคารพเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ย หลักนิติธรรมของเราไม่เป็นสากล เขาไม่เคารพเราหรอก เขาไม่เชื่อถือเรา เขาไม่เอาเงินมาไว้ที่ประเทศไทยหรือมาลงทุนในประเทศไทยหรอก เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่า รัฐธรรมนูญนั้นมันเป็นแค่ เป็นเพียงกฎหมายเพื่อให้อำนาจและการปกครองเท่านั้น อันนั้นมันเป็นรัฐธรรมนูญเพื่อรัฐบาล มันไม่ใช่รัฐะ รัฐธรรมนูญเพื่อรัฐะ หรือเพื่อประเทศและคนไทยทั้งประเทศนั้น ต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่ มีหลักการของประชาธิปไตย และหลักนิติธรรมที่เป็นสากล มันถึงจะทำให้คน เชื่อถือประเทศ เมื่อเชื่อถือก็เศรษฐกิจต้องดีก็จะดี ไปนั่งไล่ดูเลยครับรัฐธรรมนูญที่มีประชาธิปไตยมากเท่าไหร่ เศรษฐกิจช่วงนั้นจะดีเท่านั้น รัฐธรรมนูญที่ประชาธิปไตยแย่เท่าไหร่เศรษฐกิจมันจะแย่เท่านั้น นะครับนอกเหนือจาก คุณภาพของการบริหารการจัดการแล้ว ตัวรัฐธรรมนูญจะเป็นคีย์การทุจริตคอร์รัปชันก็เหมือนกัน รัฐธรรมนูญเป็นตัวบอกหมดครับเพราะฉะนั้นท่านเราต้องเอาจริงเอาจังกับรัฐธรรมนูญ เราต้องเอารัฐธรรมนูญที่ดี นะครับอย่าง รัฐธรรมนูญที่ เถียงกันในสภา ว่ารัฐบาลนี้ไม่ปฏิญาณตนไม่ครบ เพราะไม่ มุ่งที่จะยึดมั่นและรักษาไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งความจริงเนี่ย ผมก็แอบอด พูดในใจไม่ได้ว่า ก็อย่าไปปกป้องเลยรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญที่มันไม่มีประชาธิปไตยอ่ะ ปกป้องทำไมเปลี่ยนใหม่ดีกว่า เปลี่ยนรัฐธรรมนูญใหม่ดีกว่ารัฐธรรมนูญที่เป็นของประชาชนที่เป็นประชาธิปไตยที่มีหลักนิติธรรมเป็นสากลเพื่อเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเพื่อสังคมที่ดีขึ้น เพื่อคนไทยทุกคน จะได้มีศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกัน นะครับรัฐธรรมนูญมีความหมายนะครับฝากคิดด้วยครับ